วันนี้อากาศร้อนมากหรือหนาวมาก ภาษาจีนพูดว่าอย่างไร เราไปเรียนกันเลยค่ะ ประโยคแรกนะคะ เราซื้อจะสอนประโยคที่ว่าวันนี้อากาศร้อนมากนะ พูดว่ายังไงได้บ้าง จินเทียน ตัวที่หนึ่งนะคะ เห็นไหมสีน้ำเงินนะคะ พินอินอยู่ข้างล่างนะ อันนี้ประโยคที่หนึ่งก่อน จินเทียนแปลว่าวันนี้อ่านว่าจินเทียน โอเคนะ เห็นไหม ตัวนี้ซ้ำตัวเดิม เทียนในที่นี้หมายถึงท้องฟ้า แต่ว่าคำว่าจินเทียน วันนี้ พออีกเทียนหนึ่งคืออะไร เทียนสีขาวนี้นะคะ เทียนชี่ เทียนชี่ เทียนชี่หมายถึงอากาศ สภาพอากาศนะคะ โอเค อากาศของวันนี้เป็นอย่างไร เหินเยอะ เหินเยอะ เหิน เหิน เสียงสาม สีฟ้านี้นะคะ แปลว่า มาก บอกระดับนะคะ เยอะ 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 ตัวนี้นะคะ แปลว่า ร้อน มี4จุดนี้นะ แปลว่าร้อน เหงื่อแตกเลยใช่ไหม จุด 4จุดไหม เหมือนหยดน้ำติ่งๆนะคะ โอเค เราซื้ออ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ今天天气很热今天天气很热วันนี้อากาศร้อนมาก เด็กคนนี้นะคะ พูดว่า天气太热了天气太热了天气คำว่าอากาศ สภาพอากาศเมื่อกี้ที่เราซื้อพูดใช่ไหม ทีนี้เขาพูดว่า太热了太热了ตัวนี้ก็เหมือนกัน太热了เด็กคนนี้พูดว่า太热了แปลว่าอะไร คำว่าเยอะ เยอะตัวนี้นะคะ แปลว่าร้อน ใช่ไหม สีเหลือง เลแปลว่าแล้ว คือตัวนี้ ไท่ ไท่บอกระดับเหมือนคำว่าเหิน อยู่นี่ ไท่เยอะเหรอ 3ตัวหลัง แปลว่าร้อนมากเลย หรือร้อนเกินไปแล้ว ไท่จุดจุดจุด เล เอาคำที่เป็น adjective นะคะ มาใส่ตรงกลาง บอกลักษณะนะคะ อาการต่างๆ ก็จะขยายคำนั้น คำว่าไท่กับเหินบอกระดับ แปลว่ามาก เยอะแปลว่าร้อน ก็คือร้อนเกินไป ร้อนมากเกินไปแล้ว แบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ ข้างหน้านะคะคำนี้คืออะไร คำนี้อ่านว่า จุ้ยจิ้น จุ้ยจิ้น แปลว่าช่วงนี้นะคะ ระยะนี้ ช่วงนี้ บอกเวลานะคะ หมายความว่า จินเทียนที่แปลว่าวันนี้ แต่อันนี้จุ้ยจิ้นหมายถึงช่วงนี้ หมายถึง อาจจะ 2-3 วันนี้ ระยะนี้ สัปดาห์นี้นะคะ แล้วแต่ ก็แปลว่าช่วงนี้นั่นเอง เทียนชี่ อากาศ 太热了太热了 ร้อนเกินไปแล้ว หรือร้อนมากเลย แบบนี้ก็ได้ เราซื้ออ่านทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะจิน อันนี้ก่อน最近天气太热了最近天气太热了 อากาศช่วงนี้ร้อนเกินไปแล้วเหมือนเด็กคนนี้ ถ้าเราจะพูดสั้นๆว่า太热了ก็ได้ เหมือนอุทานขึ้นมาว่า เวลาเราไปเที่ยวนะคะ ไปถ่ายรูปกับเพื่อน แล้วอากาศร้อนใช่ไหมคะ แล้วก็พูดขึ้นมาว่า太热了แบบนี้ก็ได้ ก็คือร้อนมากเลย ร้อนเกินไปแล้วอะไรทำนองนี้นะ ถ้าเราไม่อยากพูดยาวๆนะคะ โอเค เราซื้อทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ 2 ประโยคอ่านพร้อมกัน今天天气很热最近天气太热了โอเค เราไปดูกันต่อนะคะ ประโยคต่อมา เราเรียนคำว่าเยอะที่แปลว่าร้อนไปแล้ว คำว่าหนาวคืออะไรเราซื้อ หนาวก็คือเหลิง เหลิง ตัวนี้ สีเหลืองนะ โอเค เรามาดูประโยคแรก เหมือนเดิมเลย เหมือนกับประโยคหน้าเมื่อกี้นะคะ ที่เราซื้อสอนประโยคเดียวกัน แค่เปลี่ยนคำว่าเยอะเป็นเหลิง แค่นี้นะคะ ง่ายมาก今天天气很冷今天天气很冷很冷ก็แปลว่า หนาวมาก หนาวมาก ถ้าเราไม่อยากพูดยาวๆ แล้วก็พูดสั้นๆก็ได้ว่า很热很冷อย่างนี้ก็ได้ คำว่าเหินนะคะ เสียง3เหลิงก็เสียง3พอพูดติดกันคำว่าเหินเลยต้องกลายเป็นเสียง2อ่านว่าเหินเหลิงเหินเหลิง แบบนี้นะ โอเคเหินเหลิง หนาวมาก หรือ太冷了太冷了太จุดๆๆเลย เมื่อกี้ที่เราซื้อสอนใช่ไหม แปลว่า หนาวเกินไปแล้ว太冷了เหมือนคนนี้นะคะ อยู่ในผ้าห่ม พูดว่า太冷了太冷了หรือเด็กคนนี้พูดว่า今天很冷今天很冷今天ที่แปลว่าวันนี้ อยู่ตัวนี้ใช่ไหม今天แปลว่าวันนี้很冷หนาวมาก แล้วไม่บอกว่าเทียนชีก็ได้ แล้วแต่นะคะ เอาไปฝึกพูดกันนะคะ今天很冷今天太冷了ก็ได้ หรือ最近很冷最近太冷了ก็ได้นะ โอเค เด็กคนนี้พูดว่า好冷啊好冷啊คืออะไร หาวแปลว่าดี ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าดี เราซื้อสอนไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะว่าคำว่าหาวในที่นี้ทำหน้าที่เป็นตัวขยายเหมือนคำว่าเหอหรือไท่ในที่นี้หมายถึงมาก เราจะบอกว่าหาวเหลิงก็แปลว่า หนาวมาก ตัวนี้เป็นคำ เหมือนเสียงอุทานนะคะออกเสียง ลงท้ายประโยคหรือท้ายคำที่เป็นวลีที่เราพูดนะคะ ก็ไม่มีความหมายอะไร เหมือนเราพูดในภาษาไทยว่าล่ะ ปะ อะไรทำนองนี้นะคะ เถอะอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็พูดว่าเฮาเหลิงอะเฮาเหลิงอะเหมือนเวลาที่คนจีนชอบพูดก็จะมีคำสร้อยคล้ายๆคนไทยนะคะเฮาเหลิงอะก็คือหนาวจังเลยล่ะ อะไรเงี้ยนะคะ หรือร้อนจังเลยแล้วก็บอกว่า好热啊好热啊ร้อนมากเลย อะไรทำนองนี้นะคะ โอเค เราซื้อทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านพร้อมกัน今天天气很冷最近天气太冷了โอเค ประโยคต่อไป เรามาดูกันต่อนะคะ โอเค คำนี้ สีม่วงเข้มนี้นะคะ อ่านว่าเจินเจินจืออันเจินเจินในที่นี้หมายถึง จริง จริงจัง จริงจริง อะไรจริงจริง เจินเยอะเจินเยอะเจินเยอะหมายถึงร้อนจริงๆเลย แต่ถ้าเกิดเราจะบอกว่าหนาวจริงๆ เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังพูดอยู่ว่าเจอเหลิงเจอเหลิงเจอเหลิงหนาวจริงๆเลย โอเค เจินเยอะเจอเหลิงไปแล้ว อ่ะ เด็กคนนี้ก็พูดเหมือนกันว่า真冷啊真冷啊นอกจากเราจะพูดว่าหาวเหลิงอะ หรือเหินเหลิงอะก็ได้ แปลว่าหนาวมาก 真冷啊ก็แปลว่า หนาวจริงๆเลยนะ ก็เติมคำว่า今天เข้าไปที่แปลว่าวันนี้ เด็กคนนี้พูดว่า今天真冷啊วันนี้หนาวจริงๆเลยนะ โอเค เราซื้อสอนต่อนะ อันนี้เมื่อกี้เราพูดว่า真热คำข้างหน้า真热แปลว่าร้อนมาก ร้อนจริงๆ ร้อนมากๆ ก็ได้ ทีนี้มีอีกคำหนึ่งนะคะ ที่ขยายคำว่าเยอะที่แปลว่าร้อน อ่านว่า有点儿有点儿มีตัว r อยู่ข้างหลังแบบนี้ต้องม้วนลิ้นนะคะ ที่จริงอันนี้อ่านว่าเตียน เตียนคือตัวนี้ ตัวนี้อ่านว่าเออ เออ ตัวเออ ตัวนี้พอเราใส่ต่อกับคำว่าเตียนไปเราก็ม้วนลิ้นนิดหนึ่งนะคะ เวลาเราพูด ก็คือพูดต่อกันไปเลย แล้วก็เปลี่ยนเสียงตัวข้างหน้าเสียง3กลายเป็นเสียง2เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเสียง3ติดกันนะ เราก็เลยอ่านตัวนี้อ่านว่า有点儿有点儿เติมคำว่าเยอะเข้าไป ก็กลายเป็น有点儿热有点儿热ก็คือ ร้อนนิดหน่อย有点儿แปลว่า นิดหน่อย นิดนึง อะไรนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะใช้คำว่า有点儿有点热有点冷อันนี้ มีคำว่า 冷อยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็พูดว่า有点冷有点冷โอเคนะ แปลว่าหนาวนิดหน่อย ง่ายมากนะคะ โอเค มาดูชินจังพูดว่าอะไร ตัวนี้ เยอะเหมือนกัน แต่เป็นตัวเต็มนะคะ เยอะเหมือนกัน อันนี้อ่านว่าเยอะ死了เยอะ死了เยอะ死了คืออะไร 死ในคลิปก่อนเราซื้อเคยสอนไปแล้วนะคะ สื่อในที่นี้หมายถึงความตาย แปลว่าตายนะคะ แต่ในที่นี้หมายถึงเป็นการอุทานว่า ร้อนจะตายแล้ว ร้อนจะตายแล้ว เหมือนในภาษาไทยที่เราพูดกันเนี่ย เราก็จะพูดได้ว่าเยอะ死了เยอะ死了โอเคนะ หรือหนาวจะตายแล้ว แล้วก็พูดไปเลยว่า冷死了冷死了โอเค เราซื้อทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ真热有点热真冷有点冷โอเค หมดแล้วนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปว่าเราสื่อจะสอนคำว่าอะไรอีกนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ช่องใน YouTube นะคะ แล้วก็กดไลค์ใน Facebook ครูพี่เบนซ์LinLaoshi สอนภาษาจีนไว้นะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ 再见。